ครับ สวัสดีครับ ผมไลออนสุรวี นิ่มวชิรสุนทรนะครับ ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ D ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันดีของชาวไลออนครับ คือวันนี้ เป็นวันที่ชาวไลออนนะครับ มีเดือนเกิดคือเดือนตุลาคมเนี่ย วันวันนี้เราจะมาทำกิจกรรม ไลออนสากลบริการ แจกสิ่งของ แจกของขวัญ ตัดผม แจกแว่นตา นะครับ บริการชุมชนทั่วไปนะครับ แต่ชาวไลออนเนี่ยเป็นชาวไลออนที่เป็นผู้ที่มีจิตใจ เป็นกุศลนะครับ เป็นจิตอาสามาช่วยเหลือสังคม ไลออนไทยเกิดมาประมาณ หกสิบห้า ปีครับ แต่ไลออนสากลมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยหก ปีแล้วครับ ก็ทุกคนที่จะเข้ามาเป็นจิตอาสาเนี่ยนะครับ ต้องได้รับการเชื้อเชิญนะครับ มีส่วนเกินของชีวิตสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้และนำสิ่งที่ เป็นส่วนเกินของชีวิตมาช่วยเหลือสังคมนะครับ โดยไม่คิดมูลค่า พวกเราเป็นจิตอาสาโดยแท้จริงนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ว่าใครอยากจะเป็นไลออนเชิญมาสมัครได้นะครับ แล้วเราจะคัดกรองนะครับ ให้ท่านมาเป็นสมาชิกของเราด้วยความภาคภูมิใจครับ ขอบคุณครับ